ในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะไปดูแนวคิดของกลุ่มชาวบ้านเขานาในในพื้นที่อำเภอพนมที่สุราษฎร์ธานีที่นี่นะคะคุณผู้ชมเขารวมกลุ่มกันจัดตั้งธนาคารขมิ้นชันค่ะเขาเลือกที่จะปลูกขมิ้นชันนะคะตามร่องสวนยางพาราปาล์มน้ำมันหรือแม้แต่พื้นที่ว่างเปล่านะคะพร้อมต่อยอดนำไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่สร้างรายได้อย่างดีดีดี้กำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์น้ำมันขมิ้นทองเพราะสามารถนำไปขายได้ลิตรละ 30,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือผลิตภัณฑ์น้ำมันขมิ้นทองนะคะมาพร้อมกับราคาลิตรละ 30,000 บาทค่ะใช่ค่ะฟังไม่ผิดลิตรละ 30,000 บาทนะคะนี่แปรรูปมาจากขมิ้นชันค่ะที่เขาปลูกเอาไว้ในร่องสวนยางพาราปาล์มน้ำมันแล้วก็พื้นที่ว่างเปล่าในชุมชนเขานาใน
แต่ว่า
ตำบลต้นยวมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เราไปเจอนางหนูเรียง
มันมีถุง
จีนจูดนะคะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเขานาในเล่าให้ฟังนะคะว่าปัจจุบัน
ครีมเมื่อในครีมนั้นตามปะอ้วนเลย ครีม
ทางกลุ่มเนี่ยเขามีสมาชิก
แบบเบาพูดเอง
36 รายค่ะทั้งสมาชิกแล้วก็ชาวบ้านนะคะก็ร่วมกันปลูกขมิ้นบนเนื้อที่กว่า 100 ไร่แล้วก็ที่นี่ค่ะเขาจัดตั้งเป็นธนาคารขมิ้นชันเป็นแห่งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานี มาดูกันสักหน่อยตามป้ายนะคะเขาปลูกขมิ้นหลากหลายสายพันธุ์คุณผู้ชมมีทั้ง
คนไปมาจาก มาเต้
พันธุ์ขมิ้นขาวขมิ้นด้วง ขมิ้นทองขมิ้นดำ
ตรง
ขมิ้นอ้อยแล้วก็ขมิ้นชันขายในราคากิโลกรัมละ50 บาทค่ะ แน่นอนนะคะอย่างที่ดีดี้บอกไปว่าขมิ้นชันนี่แหละสามารถนำไปต่อยอดแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนวดน้ำมันคลายเส้นน้ำมันหวานสครับ ขมิ้นสบู่สมุนไพร มีลูกประคบด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะมีลูกประคบไก่ชนลูกประคบสุนัขก็มี หรือนำไปแปรรูปเป็นขมิ้นผงเครื่องแกงป่นนะคะก็เป็นของกินก็มีเหมือนกันล่าสุดเนี่ยทางกลุ่มนะคะเขาได้นำขมิ้นชันขมิ้นทองขมิ้นอ้อยมาสกัดกลั่นเป็นน้ำมันขมิ้นทองค่ะแล้วก็น้ำมันขมิ้นชันด้วยนะคะจำหน่ายในราคาลิตรละ 30,000 บาทก็จะมีร้านอาหารในกรุงเทพเนี่ยสั่งซื้อเพื่อนำไปประกอบอาหารค่ะ สำหรับคุณสมบัตินะคะหรือว่าสรรพคุณนะคะของน้ำมันขมิ้นทองและน้ำมันขมิ้นชันนะคะใช้รักษาโรคมะเร็งลำไส้กรดไหลย้อนแก้แผลในกระเพาะอาหารหรือว่านำไปทาบนแผลสดทั่วไปนะคะคุณผู้ชม ปัจจุบันนะคะทางกลุ่มเนี่ย เขาบอกว่าเขาเซ็น MOU นะคะกับทางโรงพยาบาลอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่จะรับซื้อขมิ้นชันเนี่ยเพื่อนำไปผสมเป็นยาอย่างปีนี้เนี่ยค่ะสามารถผลิตขมิ้นสดได้15 ตันนะคะแล้วก็ในปี 2569 เนี่ยหรือว่าปีหน้าคุณผู้ชมเขาตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าจะผลิตขมิ้นสด 50 ตัน แล้วก็มีตลาดรับซื้อแน่นอนนะคะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาสนใจหันมาปลูกขมิ้นมากขึ้นนะคะ ก็เลือกที่จะปลูกหลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าถ้าสามารถนำไปแปรรูปต่อยอดเป็นน้ำมันขมิ้นทองนะก็จะมีทั้งขมิ้นชันขมิ้นทองที่แปรรูปเป็นน้ำมันแบบนี้ได้ ที่อื่นเนี่ยเขาก็ขายแบบสดนะคะมีทั้งขมิ้นขาวขมิ้นด้วง ขมิ้นดำขมิ้นอ้อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่สร้างรายได้ให้แก่สมาชิกได้มากเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ